ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้าน KC Garden Home นะครับหทัยราษฎร์ 34/3 นะครับก็มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นรีโนเวทแล้วสวยๆนะครับนำเสนอ 1 หลังนะครับฟังก์ชันบ้านเนี่ยมี 5 ห้องนอนนะครับ2 ห้องน้ำเนื้อที่ 50 ตารางวา ห้องนอนใหญ่มากนะครับแล้วก็ มี terrace ใหญ่ๆเลยนี่หลังนี้ไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็กว้างๆแบบนี้อยู่ต้นๆเลยนะครับเข้าจากถนนหลักเนี่ยถนนหทัยราษฎร์เนี่ยเข้ามาถึงบ้านเนี่ยประมาณสัก 300 เมตรได้นะครับออกปากซอยไปนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอตลาดหทัยมิตรประมาณสัก 5 กิโลนะครับตลาดมีนประมาณสัก 10 กิโลเลี้ยวขวาก็จะไปเจอตลาดมารวยนะครับประมาณสัก 3 กิโลนะครับนี่คร่าวๆประมาณนี้ รีโนเวทให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันข้างหน้าเนี่ย พื้นที่จอดรถตรงนี้ทำให้แล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เขาทำเป็นระเบียงนะครับใหญ่ๆเลยก็เป็นหลังคาไปในตัว ฝ้าทำสวยๆด้วยนะครับนี่สวยหรูเลยฉาบเรียบเล่นระดับแบบนี้นะครับพื้นปูกระเบื้องให้สวยๆนะครับจอดรถในบ้านได้ 2-3 คันนะครับกว้างๆกันไปเลยแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 095 902 2479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ตรงนี้เป็น ประตูทางเข้าหลักนะครับเปลี่ยนแล้วเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นพื้นดินนะครับปูหญ้าไว้ให้สวยๆแบบนี้เลย ด้านหน้าด้านข้างนะครับนี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ต่อเติมห้องมาห้องนอนนะครับห้องนอน ข้างบนเนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่มากเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ด้านหลังตรงนี้ปูกระเบื้องนะครับทำลานซักล้างไว้แบบนี้ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้นะครับของใหม่ทั้งชุด นี่ด้านหลังนี่ก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็หลังคาทำเต็มพื้นที่เช่นกัน แล้วก็จะมีประตูทางเข้าครัวนะครับ ครัวเดี๋ยวผมพาเข้าทางตัวบ้านหลักละกัน นี่เลยนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปดู ภายในตัวบ้านกันต่อนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับทิศดีด้วยเข้าซอยไม่ลึก300 เมตรนะครับเดินเข้าออกได้นะถ้าจะขึ้นรถ สาธารณะนะครับก็เดินเข้าออกได้300 เมตรนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าดูภายในกันนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าหลัก พื้นชั้นล่างปูใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซนนะครับฝั่งซ้ายอันนี้ เป็นชุดชั้นวางทีวีแล้วก็ built-in ผนังไว้ให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลย ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเล่นระดับซ่อนไฟไว้ให้แบบสวยหรูแบบนี้เลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์แถมทุกชิ้นนะครับ ของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นโซฟาชุดสวยๆหรูๆชุดนี้แถมนะครับโต๊ะกลาง แล้วก็ถัดไปตรงนั้นเป็นชุดโต๊ะทานข้าวนะครับสีที่นั่งแบบใหญ่ๆเลย นี่เลยนะครับ เคซี การ์เด้นโฮมนะครับหทัยราษฎร์ 34/3 นะครับ สวยๆทำเลดีตรงนี้ใกล้อะไรอีกใกล้โรงเรียนด้วยนะใกล้โรงเรียนนวมินทราชูทิศนะครับเบญจมราชาลัย แล้วก็โรงเรียนสาธิตตรงข้างๆซาฟารีเวิล์ดนะครับก็ไม่ไกลนะครับ มีห้องนอนชั้นล่างนะครับนี่ หนึ่งห้องตรงนี้อันนี้ห้องที่ 1 อยู่ชั้นล่างอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับฝ้าฉาบเรียบแบบนี้ นี่เลยท่านใดที่ครอบครัวใหญ่นะครับ มีสมาชิกภายในบ้านเยอะต้องการห้องนอนเยอะนะครับต้องการที่จอดรถเยอะ แล้วก็เข้าซอยไม่ลึกนะครับหลังนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้อง โซนรับประทานอาหารนะครับ ชืบนี่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัว ครัวก็ built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้สวยๆเลย เคาน์เตอร์เป็นคอนกรีตนะครับเป็นรูปตัว L แบบนี้แผ่น top สีดำนะครับแถมหัวเตาแก๊ส2หัว ติดตั้งเครื่องดูดควันไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์สแตนเลส2หลุมนะครับ ข้างล่างก็ทำเป็น ตู้เก็บของนะครับใส่บานซิงค์ไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย ถ้าได้สนใจดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับแล้วก็มีประตู ออกไปด้านหน้าตัวบ้านแบบนี้ ออกไปก็ตรงที่จอดรถนะครับ นี่เลยนี่เลย ตรงนี้ทำจุด วางเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีท่อน้ำทิ้งตรงกระถางต้นไม้นะแล้วก็มีท่อน้ำดีแล้วก็ปลั๊กไฟเรียบร้อยตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ห้องน้ำชั้นล่างนะครับใหญ่นะครับใหญ่ กว้างมากห้องน้ำทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย1เครื่องนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ห้องน้ำผ่านไปนะครับแล้วก็ ด้านหลังนี่ก็มีประตูออกไปด้านหลังนะครับเป็นลานซักล้างแบบนี้ นี่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันต่อ อันนี้จะเป็นมุมห้องโถงนะครับมุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนี่กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวตามผมไปชมชั้น2กันต่อได้เลยครับบันไดเป็นโครงสร้างไม้นะครับพื้นไม้แบบนี้ ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับชั้น2พื้นปูใหม่ทั้งชั้นเช่นกันนะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซนนะครับ นี่แบบนี้นะครับเดินเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง ไม่แน่ใจว่าไหนห้อง master นะครับใหญ่ทุกห้องเลย <laughs> ใหญ่ทุกห้องเลยอ่านดูห้องนี้ก่อนละกันครับใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ตีแบดได้เลยนะครับเนี่ย เตะฟุตบอลได้เลยครับ ฝ้าฉาบเรียบนะครับ มีหน้าต่าง3ชุดด้านหลัง2ชุดนะครับแล้วก็ด้านข้าง1ชุดด้านหลังก็วิวสวยๆเลยทุ่งนา โน่นเลยนะครับ นี่เลยลงเตียง6ฟุตได้ประมาณ 5-6 หลังอ่ะ ห้องนี้ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไป2ห้องผ่านไปแล้วนะครับ2ห้องผ่านไปแล้วไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ไปดูห้องน้ำชั้นบนกันก่อน ห้องน้ำชั้นบนก็ปรับปรุงให้สวยๆเช่นกันนะครับก็กว้าง ห้องน้ำกว้างทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ฝ้าฉาบเรียบห้องนี้ใช้ให้ ฝักบัวเป็นแบบ rain shower เลยแล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันนะครับ นี่เลยนี่เลยปรับปรุงให้สวยๆเช่นกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ หันหลังกลับมาดู โถงบันไดชั้นบนกันนิดหนึ่งนะครับก็กว้างอยู่นะครับบริเวณตรงนี้เดินสะดวก มากๆนี่เลยโถงบันไดนะครับโถงบันไดอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าดูอีกห้องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราดูห้องนี้นะใหญ่ ห้องนี้ใหญ่กว่าอีกครับนี่ห้องนี้ อันนี้อยู่โซนด้านหลังนะครับอยู่โซนด้านหลังทั้งคู่นะครับ ห้องนี้ก็ กว้างมากนะครับก็ถ้าทุบผนังนี้นะเตะบอลได้เลยนะครับใหญ่มากนะครับ นี่มาถึงนี่เลยนะครับมาถึงนี่เลย หมู่บ้าน KC Garden Home นะครับซอยหทัยราษฎร์ 34/3 นะครับประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกทั้งหมดแล้วนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่าง นี่แล้วก็จะมีห้องนี้จะมี ประตูออกไป terrace ด้านหน้านะครับ ห้องนี้น่าจะจัดเป็นห้อง master นะครับมีระเบียง นี่ terrace ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ท่านใดสนใจรีบมาชมรีบมาจองกันได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับ นี่เลยนี่เลย สวยๆทำเลดี เขาออกสะดวกนะครับไปลำลูกกาออก สุขาภิบาล5ออกเทพรักษ์ออกพหลโยธินได้นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปมีนบุรีไป ลาดกระบังไปสุวรรณภูมิ นี่เลยนะครับ โอเคกลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ 1 2 3 ห้องถัดไปแล้ว ห้องที่ 4 กับห้องที่ 5 นี่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ นี่หน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับทิศใต้ นี้ห้องนี้จะย่อมนิดนึงห้องนี้ก็ลงเตียงสัก5ฟุตได้นะครับ มีหน้าต่าง2ชุดด้านข้างกับด้านหน้านะครับ ฝ้าฉาบเรียบนะครับ ฝ้าฉาบเรียบพื้นแกรนิโต้60 x 60 เซนนะครับต่อด้วยห้องที่5นะครับก็อยู่คู่กัน ห้องนี้ใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่ห้องนี้ลงเตียง6ฟุตได้นะครับ ลงเตียง6ฟุตได้มีหน้าต่าง2ชุดเช่นกันนะครับด้านข้างกับด้านหน้า นี่เลยนี่เลย สวยทำเลดี บ้านหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ มาดูหลังนี้ได้เลย สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวละแวกนี้นะครับ แล้วก็มีสมาชิกภายในบ้านเยอะนะครับ ต้องการห้องนอนเยอะ ต้องการที่จอดรถภายในบ้านเยอะนะครับ หาบ้านเดี่ยวแถวแถวหทัยราษฎร์หทัยมิตร นิมิตรใหม่ สายไหม ใกล้ซาฟารีเวิล์ดนะครับ ก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้ หมู่บ้าน เคซี.การเด้นโฮมหทัยราษฎร์ 34/3 นะครับ ก็บ้านสวยๆหลังนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย